สวัสดีค่ะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็เป็นตัวเลขของเกอุดรล่ะค่ะ แนวทางของเกอุดรเป็นหวยรัฐบาลเด้อค่ะเด้อ งวดลาวพัฒนาก็ได้ปล่อยลงไปล่ะค่ะงวดเมื่อวานเนาะวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ วันที่ยี่สิบสี่ ก็แตกบนแตกล่างล่ะค่ะ ของลาวพัฒนาเกอุดร คลิปนี้จะเป็นหวยรัฐบาลล่ะค่ะ หวยรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจ้ลำไยจะพาเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆกันค่ะ สุดรัฐบาลของเกอุดรค่ะ ค่ะ สุดรัฐบาลของเกอุดรงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดเนาะค่ะเนาะ งวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดชุดบน บนเพิ่นให้วิ่ง ลูด แปดกับห้าค่ะ ของเกอุดร เลขวิ่ง แปดกับห้าค่ะ แปด ศูนย์ แปดศูนย์ แปดศูนย์สามห้าค่ะ แปดศูนย์สามห้า สามหก หก แปด กาครับพ่อเลขสามตัวเลขสามตัว ค่ะเลขสามตัว เลขสามตัวให้มา ห้า หก แปด ห้าหกแปดเลขสามตัวเนาะ ห้าหกแปด ปากกา หก ศูนย์ แปด หกศูนย์แปด หก สาม แปด หกสามแปด ห้าหกแปดหกศูนย์แปดหกสามแปดค่ะ ค่ะเลขสามตัวก็จะมีอยู่ห้าหกแปดหกศูนย์แปดหกสามแปด เลขล่างค่ะ ชุดล่างเนาะ ล่าง ล่างวิ่งหกค่ะ ล่างวิ่งหก ล่างวิ่งหกจับคู่มาให้ หกศูนย์ หกสอง หกเก้า หกสี่ เก้าศูนย์ สองเก้าค่ะ ค่ะเลขชุดนี้ก็จะเป็นตัวเลข รัฐบาลเนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมค่ะของเกอุดร วิ่งบนแปดกับห้าจับคู่มาให้แปดศูนย์ สามห้า สามหก หกแปด สี่คู่ค่ะ เลขสามตัวห้าหกแปด หกศูนย์แปด หกสามแปด ส่วนเลขล่างวิ่งหก หกศูนย์ หกสอง หกเก้า หกสี่ เก้าศูนย์ สองเก้าค่ะ หกคู่เนาะของเกอุดร ชุดแรก เดี๋ยวสุดโค้งสุดท้ายสิมีมาตัวใดบอเดี๋ยวจังค่อยตามต่อกันอีกเนาะค่ะเนาะสุดโค้งสุดท้าย ชุดนี้ก็จะเป็นชุดแรกละค่ะ ถ้าบ่มีโค้งสุดท้ายมากก็ จะได้เห็นชุดเดียวค่ะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายตามต่ออีก ค่ะ ชุดแรก ชุดแรกให้มานี่เพิ่น ค่ะ เลขสามตัว ค่ะ หกสามแปดค่ะหกสามแปด หกศูนย์แปด สองคู่เนาะค่ะเนาะสองคู่สามคู่เนี่ยก็เป็นตัวเด่นหมดทั้งสามคู่ล่ะค่ะเลขสามตัว ส่วนสองตัวเลข สองตัวเพิ่นเน้นไปที่ หกสี่ สองเก้า หกศูนย์ค่ะ กระติดหกแล้วเนาะค่ะเนาะวิ่งหก หกกับเก้าตัวเดียวกันค่ะจับ จับไว้เพื่อเนาะค่ะเนาะหกกับเก้าตัวเด่นให้หกศูนย์หกสี่ สองหกค่ะ ชุดบนสี่คู่ ชุดบนสี่คู่หกแปด แปดศูนย์ค่ะ ค่ะ ชุดบนชุดล่างก็ได้เบิ่งได้เห็นนำกันแล้วเนาะค่ะเนาะ แนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงจังใดก็พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อมักก็ตามบ่มักก็ผ่านได้ค่ะทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางค่ะ เสนอให้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางตัวเลขก็พิจารณาเอาตามความชอบล่ะค่ะ มักก็ตามบ่มักก็ผ่านได้ ค่ะ คลิปนี้เจ้ลำไยว่ามีหยังหลายก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อขอฝากให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกับโชคๆหมานๆนำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ